ท่านผู้ฟังคะระยะนี้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เกินเกณฑ์มาตรฐาน เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ กรุงเทพมหานครจึงขอความร่วมมือหน่วยงาน Work from Home ช่วยลดการสะสมของฝุ่นจากสภาพการจราจร รายละเอียดติดตามจากช่วงเคาะข่าวเล่าประเด็นค่ะ
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมากรุงเทพมหานครเปลี่ยนผ่านจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูฝุ่นแล้ว โดยสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเริ่มมีค่าเกินมาตรฐานมากขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งช่วงสัปดาห์นี้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งสูงขึ้นในระดับสีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเกือบทุกเขต ติดต่อกันหลายวัน โดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าสาเหตุที่ทำให้กรุงเทพมหานครช่วงนี้มีค่าฝุ่นอยู่ในระดับสีส้ม เกิดจากสามสาเหตุหลัก คือสภาพอากาศปิด โดยมีมวลอากาศเย็นกดทับทำให้คล้ายฝาชีครอบกรุงเทพ ส่งผลให้ฝุ่นในกรุงเทพมีความหนาแน่นขึ้น ประกอบกับการพยากรณ์ค่าฝุ่น สิบ วันจากกรมอุตุนิยมวิทยา จะใช้อัตราการถ่ายเทอากาศ ซึ่งคาดการณ์ว่าช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคม อัตราการถ่ายเทอากาศในกรุงเทพจะแย่ลง และดีขึ้นในวันที่ แปด ธันวาคมเป็นต้นไปนอกจากนี้ยังมีสาเหตุมาจากปริมาณรถยนต์จำนวนมาก ทำให้เกิดการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ที่ทำให้ค่าฝุ่นเพิ่มขึ้น และการเผาชีวมวล โดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในเดือนหน้า ซึ่งในช่วงที่อัตราการระบายอากาศต่ำ กรุงเทพมหานครขอความร่วมมือหน่วยงานที่สามารถ work from home ได้ ปรับรูปแบบการทำงานโดยไม่บังคับในวันนี้ เพื่อป้องกันการสะสมของฝุ่น ส่วนหน่วยงานที่ต้องให้บริการประชาชนยังคงทำงานตามปกติ
เพื่อเพื่อเป็นการลดการสะสมของฝุ่นนะ ในวันพฤหัสวันพฤหัสที่สี่ทางกรุงเทพมหานครก็ขอความร่วมมือนะให้คนไหนที่ work from home ได้ก็ขอให้ work from home นะมันไม่ได้บังคับเลยนะครับแต่ว่าใครที่สะดวกแต่อย่างของกทมเองเนี่ยเฉพาะหน่วยงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการให้การบริการประชาชนและสามารถทำงานจากบ้านได้ให้ work from home แล้วก็แต่โรงเรียนเราก็ไม่ได้ปิดเพราะเราเชื่อว่าโรงเรียนเรามีห้องปลอดฝุ่นก็เป็นการขอความร่วมมือแต่อย่างที่บอกอันนี้สมัครใจนะไม่ใช่บังคับเลยส่วนงานคนที่อยากจะไปดูเรื่องพยากรณ์ฝุ่นนะก็เข้าไปได้ที่มีแอปใช่ไหม Air บี เค เค พยากรณ์ได้แม่นยำขึ้นมีพยากรณ์ล่วงหน้าเจ็ดวันเลย
สำหรับเกณฑ์การประกาศ Work from Home ของกรุงเทพมหานคร คือหากพบค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับสีส้ม จำนวน สามสิบห้า เขตขึ้นไป หรือร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่กรุงเทพ อัตราการระบายอากาศไม่ดี คือน้อยกว่า สองพัน ตารางเมตรต่อวินาที และพบจุดความร้อนเกินวันละ แปดสิบ จุดติดต่อกัน สาม วัน ซึ่งการประกาศขอความร่วมมือ Work from Home เพื่อช่วยลดปริมาณการจราจร ลดการปล่อยไอเสีย และป้องกันการสะสมของฝุ่นในช่วงปลายสัปดาห์ส่วนมาตรการอื่นกรุงเทพมหานครให้สำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขต ยกระดับการดำเนินการตามมาตรการและแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยให้เข้มงวดการตรวจบังคับสถานที่ก่อสร้างให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด รวมถึงรถหกล้อขึ้นไปที่เข้าไซต์ก่อสร้างต้องลงทะเบียน Green List ทั้งหมด เข้มงวดการตรวจบังคับสถานประกอบกิจการที่เป็นแหล่งกำเนิดฝุ่นให้ปฏิบัติตามมาตรฐานการระบายมลพิษทางอากาศห้ามจอดรถเด็ดขาดในถนนสายหลักและสายรองเนื่องจากทำให้เกิดการจราจรติดขัดส่งผลให้เกิดมลพิษสะสมในพื้นที่มากขึ้นแจ้งโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กก่อนวัยเรียนในพื้นที่งดกิจกรรมกลางแจ้งทุกประเภทและให้เด็กเล็กหรือกลุ่มเสี่ยงอยู่ในห้องปลอดฝุ่นพร้อมประชาสัมพันธ์ประชาชนให้ทราบกรณีพบอาการผิดปกติเช่นตาแดงผื่นคันหายใจติดขัดสามารถโทรสายด่วนสุขภาพสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครโทรหนึ่งหกสี่หก จุฑามาศรักษาพันธ์รายงาน